สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ คอหวยตาดี เลขเด็ดหมูป่าออกลูกประหลาดตาย พรุ่งนี้รวย หมูป่าออกลูกประหลาดตาย 1 หัว 8 ขา คอหวยตาดีเห็นเลขเด็ด 31 มกราคม 2565 ผู้สื่อข่าวรายงานว่า ภายหลังจากมีแม่หมูป่าชื่อแม่มะลิ ในฟาร์มหมูป่าสุภวัฒน์ฟาร์ม ที่บ้านเลขที่ 201 หมู่ 10 บ้านโคกถาวร ตำบลพังงู อำเภอหนองหาน จังหวัดอุดรธานี ได้คลอดลูกออกมาทั้งหมด 9 ตัว แต่ปรากฏว่าหนึ่งในนั้นเป็นหมูป่าแฝดคลอดออกมา เป็นแฝดติดกัน แต่มี1หัว 8 ขา 4 หู คลอดออกมาไม่นานก็เสียชีวิต โดยเจ้าของฟาร์มบอก ตั้งแต่เลี้ยงหมูป่า ไม่เคยเจอลูกหมูป่าแฝดแบบนี้ เชื่อจะมีโชคลาภ ต่อมาผู้สื่อข่าวเดินทางไปพบ นายธรรมรัตน์ แสนธรรมรงค์ อายุ 53 ปี เจ้าของฟาร์มเปิดเผยว่า หมูป่าตัวนี้ชื่อว่าแม่มะลิ อายุ 2 ปี คลอดเมื่อวันที่ 30 มกราคม 65 ตอนบ่าย 3:30 ตนเรียกว่าหมูป่าตาหวาน เพราะแม่มะลิเป็นหมูเชื่อง และเวลามองเจ้าของตาจะหวานเยิ้ม มีอาการจะคลอดตั้งแต่ตอนเช้า ผมก็เอาฟางมาใส่ให้เพื่อให้เจ้ามะลิพร้อมกับการคลอดลูก ออกตัวแรกถึงตัวที่ 6 รอด ตัวที่ 7 ตาย แต่ตัวที่ 8 และ 9 เห็นคลอดออกมา เห็นติดกัน และไม่ดิ้น ก็สงสัย ทำไมลูกหมูออกมา ถึงมี 1 หัว แต่มี 8 ขาและ 4 หู โดยลักษณะท้องติดกัน ออกมาปุ๊บก็ตาย ก็แปลกใจ รีบเอาไปให้ภรรยาดู ทุกคนก็ตกใจเพราะเลี้ยงหมูป่า 10 ปี ไม่เคยเห็นหมูประหลาดแบบนี้ แต่ตนเองเชื่อว่า หมูประหลาดอาจจะให้โชคก็เป็นได้ ก็จะลองเสี่ยงบ้านเลขที่ดูคือ 201 ขณะที่เจ้าของฟาร์มหมูป่าก็ได้นำลูกหมูแฝดประหลาดออกมาให้ชาวบ้านดูอีกครั้ง ต่างพากันสงสัย ลูกหมูแฝดตัวนี้ทำไมสภาพเหมือนไม่ใช่หมูตาย ผิวเรียบเนียน เหมือนกำลังนอนหลับ ไม่มีกลิ่นเหม็น ขณะที่คอหวยไม่พลาด โค้งสุดท้ายก่อนวันหวยออก โดยเมื่อวานนี้มีคนในหมู่บ้านนำธูปเสี่ยงทายมาจุดกับลูกหมูประหลาด ได้เลขเด็ด 941 ปรากฏว่า ไปออกเลขฮานอยตรงเป๊ะ และวันนี้ชาวบ้านก็พากันจุดธูปเสี่ยงทาย ขอเลขเด็ดจากลูกหมูแฝดประหลาดอีกครั้ง เห็นเลขเด่นชัดเจน 504 พากันนำไปเสี่ยงโชค ลุ้นโชคใหญ่งวดวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 65 ในวันพรุ่งนี้แน่นอน ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากแนวหน้า ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ